วินาที แค่นี้แค่นี้แค่นี้ โอ้ย ยังไงยังไง โอ้ อ่ะอ่ะแซลมอนห้าสิบวินาทีห้าสิบวินาที เอาเร็ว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  เร็ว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 อ่ะแกปเปอร์หายไปไหนแกปเปอร์หาย หมดเวลา หมดเวลา เดี๋ยว
เอาไงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไปใส่ตอนไหน
เอาน้ำจิ้มด้วย
ถามก่อนไปใส่ตอนไหน ใครเอามาให้คุณใครเอามาให้คุณ ใครครับ น้องปายเอามาให้ โอ้ย แล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 
จอยพี่เอาผักในเชลพี่มาให้เขาได้ไหมอ่ะ
อาหารมา เด็กเลยที่เขาก็มี
ใช่ค่ะ
นะฮะชุดเรียบร้อย รวมไปถึงของต่างๆนะฮะ
แค่ธนดลก็
ได้เลยจ้ะได้เลยอาหารไหมคะ
หน้าตาหน้าตา คือหล่อกว่า ในรูปใช่ค่ะ
โอเค ไม่ลุกนะไม่ลุกโอเค
อ๊อฟก็ยังหล่อเลย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ย
อ๊อฟก็ยังดู
นี่ครั้งแรกก็มือสั่น
เอ
ดีกว่า
มือสั่นเพิ่งเห็น
พี่ป๊อปอ่ะพี่ป๊อปก็หล่อ
อ เดี๋ยวเรามีการแข่งขัน
ใช่ค่ะ
แต่จริงไม่อ้วน
ใช
สำหรับผู้โชคดี
่
ที่จะทำการแข่งขันอีกสองท่าน แต่เราให้เวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นลูก อ่าโอเคสองโซนรวมกันนะลูกนะสามสิบวินาทีอีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ย อีกท่านหนึ่งผู้โชคดีอยู่ไหนฮะ โอเค ให้เร็วให้ไวนะให้เร็วให้ไว ไม่รู้น้องไปช่วยได้ไหมเนี่ย ให้ช่วยเข็นเนาะอ่าให้ช่วยเข็น ให้ช่วยเข็น เดี๋ยว พร้อมกันเลยไหมหรือว่า แยกเนาะเพราะฉะนั้นทีมน้องแก๊ปเปอร์จะเป็นทีมแรกพร้อมนะตัวเอง
ยังไม่เห็นแก๊ปเปอร์เลยอ่ะ
แกปเปอร์ก็น่ารัก
สามสิบวินาที
ใส่
เดี๋ยวคุณคุณไปยืนข้างๆคุณไปยืนข้างๆเราอะออกมาเราอะออกมา เราอะออกมาเออ ฉันได้กำไร
สังเกต
หมดเวลา โอ้
เพราะว่าคุณมาได้โปรโมทไง
ไม่เท่าไหร่ แต่เอามาทำไม คิดตอนไหน นี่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 ถ่ายรูป ถ่ายรูปนี่เอออ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างสำหรับคอนเสิร์ตนะเดี๋ยวรอกันทั้งคู่นะคะที่มีเขาใส่ตามอัธยาศัยเนาะนะขอบคุณทุกท่านด้วย หนึ่งสองสามไป เร็ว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  หนึ่งนาที